การใส่อุปกรณ์ป้องกันร่างกายส่วนบุคคลสำหรับโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 PPE for COVID-19 กรณีตรวจทั่วไป แว่นป้องกันตา หมวกคลุมผม เฟสชิลด์ ถุงมือ Disposable 1 คู่ ขั้นตอนการใส่อุปกรณ์ป้องกันร่างกาย PPE ล้างมือ 6 ขั้นตอน โดยถอดแหวน นาฬิกา กำไล ถ้าผมยาวต้องรวบผมให้เรียบร้อย ใส่เสื้อคลุมสีฟ้า ติดคอเสื้อด้านหลังให้ดึงออกได้ง่าย จัดเสื้อคลุมทับซ้อนกันให้มิดชิด ผูกสายเป็นเงื่อนกระตุกที่เอวด้านข้าง สวมหน้ากาก N95 ดึงสายรัดมาไว้ด้านหน้า สอดมือข้างไม่ถนัดไว้ใต้สายรัด กางหน้ากากและทำมือเป็นรูปถ้วยครอบปากและจมูก ดึงสายรัดเส้นบนให้อยู่เหนือใบหู ดึงสายรัดเส้นล่างให้อยู่บริเวณต้นคอ กดแถบอลูมิเนียมให้แนบหน้าจากโหนกแก้มถึงข้างจมูก ทำฟิตเช็ค สวมแว่นป้องกันตา ใส่หมวกคลุมผมให้คลุมใบหูทั้งสองข้าง ใส่เฟซชิลด์กรณีทำหัตถการที่มีสิ่งคัดหลั่งกระเด็นโดนใบหน้า สวมถุงมือให้คลุมปลายแขนเสื้อ